เราเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่ในการจบเนี่ยฉันก็มีความหวังเล็กๆว่ามันจะกลับมา หรือมันอาจจะมีปาฏิหาริย์ในความสัมพันธ์นี้อยู่ เอา ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจบไปแล้ว แต่ฉันก็ยังมีความหวังลึกๆว่าเราจะกลับมาคืนดีกัน ยังแอบไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เลย แล้วก็มีความแบบคาดหวังอะ่ะ แต่จะให้ง้อหรือให้ทำอะไรฉันก็ไม่กล้า ฉันเองก็มีอีโก้ของฉัน แล้วก็คิดว่าเธอเองก็คงจะไม่อภัยง่ายๆอ่ะ ฉันก็เลยอดทนดูก่อนว่าเธอจะมีลักเออเธอจะมีอาการแบบไหน เธอพร้อมจะคุยกับฉันเมื่อไหร่ จะให้ฉันเดินดุ่มๆเข้าไปคุย ฉันก็กลัวว่าเธอแบบว่าจะไม่อยากคุย ก็ต้องรอให้เธอใจเย็นๆก่อน เมื่อเธอใจเย็นๆแล้ว แล้วเดี๋ยวฉันก็จะหาจังหวะเข้าไปคุยกับเธอ รู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ การที่จะกลับเข้าไปในชีวิตของเธออีกครั้งอะ แต่ก็ไม่ได้อยากให้เรื่องราวมันจบไปแบบเนี้ย คิดว่ามันต้องมีหนทางแหละ แต่ฉันขอใช้เวลาใช้ความคิดหรือขอดูสถานการณ์ก่อนนะ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเย็นนะคะ เอ่อ ชาติที่เราเห็นนะคะ จะมีราศีพฤษภนะคะ ราศีพิจิกนะคะ ราศีสิงห์ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติม ทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะ สี่คำถาม เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ได้ลุ้นจับรางวัลนะคะ หนึ่งสิทธิ์นะคะ ต่อหนึ่งครั้ง วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ